ชีวประวัติ พระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน กรรมทำให้หลงทาง พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ออกจากบ้านหนองยวน แขวงเชียงตุง ประเทศพม่า เดิมทีท่านตั้งใจจะกลับเข้าไทย ทางเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปรากฏว่าเส้นทางนี้ที่ท่านจะเดินทางมา มีการรบกันอย่างหนัก ระหว่างทหารอังกฤษกับทหารญี่ปุ่น ท่านจึงเปลี่ยนเส้นทางกลับเมืองไทยไปเส้นทางอื่น หลวงปู่ชอบเล่าเรื่องการเดินทางกลับมาเมืองไทยของท่านให้ฟัง ดังนี้ ออกจากบ้านหนองยวนมาเราพบกับบักบั้ง บักบั้งเป็นคนลาวหลวงพระบาง ไปทำงานรับจ้างตัดไม้ให้บริษัทคนอังกฤษอยู่พม่า ตอนเห็นกัน บักบั้งมันกำลังหลบทหารต่างชาติ ทหารฝ่ายต่างๆ ถ้ามันบ่ไว้ใจใครแล้ว มันฆ่าหมกป่าหมดแหละ เราพบกับทหารจีน เขาก็ปล่อยเรา ทหารจีนเขาบ่ทำร้ายพระ ทหารอังกฤษ ทหารญี่ปุ่นนี้ ถ้าบ่เชื่อใจแล้ว มันทำร้ายหมด บอกว่าคน บอกว่าพระ คนพม่าสมัยก่อน เขาเลยชังทหารพวกนี้หลาย บักบั้งเห็นเราดีใจหลาย มันว่า ข้าน้อยเห็นสาธุเจ้า ข้าน้อยบ่ตายแล้ว มันกอดแข้งกอดขาเราร้องไห้ เราก็สงสารมัน บักบั้งชวนเราไปหลวงพระบาง เราบอก บ่ไปดอก เราจะไปเชียงใหม่ บักบั้งบอก ข้าน้อยหลงทาง กลับหลวงพระบางบ่ถูก เราสงสารบักบั้ง กลัวมันถูกเขาฆ่า เราเลยไปส่งทางให้มัน นอนป่าด้วยกัน2 คืน พอข้ามน้ำโขงแล้ว เราบอกทางไปหลวงพระบางให้บักบั้ง แยกกับบักบั้งแล้ว เราก็หาทางมาเมืองเชียงใหม่ อธิบายแม่น้ำโขงเป็นชื่อที่ชาวไทยใหญ่เรียก คนพม่ารามันสมัยก่อน เรียกชื่อแม่น้ำแห่งนี้ว่า แม่น้ำสโตง พออังกฤษเข้าปกครองประเทศพม่า จึงเปลี่ยนชื่อแม่น้ำสายนี้ว่า แม่น้ำสาละวิน ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศพม่า ดังที่ทราบกันในปัจจุบัน ผู้บันทึกเรียนถามองค์ท่านว่า ระหว่างอยู่ป่ากับคนชื่อบั้ง พากันกินกันฉันอะไรเป็นอาหาร พ่อแม่ครูอาจารย์ชอบท่านบอก บักบั้งเอาข้าวแห้งกรอกไม้ไผ่เผาไฟแบบข้าวหลาม เอาหยวกกล้วยขยำเกลือห่อใบตองหมกไฟ แต่ละวันพากันกินแบบนี้แหละ ภาวะสงครามได้กินแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว กินกันหิวกันตายไปวันๆ พอเอาตัวรอด บ่ได้สร้างสวรรค์สรรหาอีหยังไปหลายกว่านี้ เกิดเป็นคนอย่าเลี้ยงยาก คนเลี้ยงยากตายง่ายก่อนโต ระหว่างสนทนากัน องค์ท่านหลวงปู่ชอบเล่าอดีตชาติของท่านให้ฟังถึงบุพกรรม ที่ทำให้ท่านต้องมาผจญภัยสงครามในชาตินี้ ท่านบอก ชาติสุดท้ายเราเป็นทหารพม่า ถูกทหารพระเจ้าตากล้อมอยู่ทุ่งลาดหญ้ากาญจนบุรี ทหารพระเจ้าตากมีข้าวแห้งกินสู้ได้เป็นเดือน พวกเราไม่มีอะไรกิน พากันฆ่าช้างฆ่าม้ากิน หมดช้างหมดม้า พวกเราก็แพ้ ชาตินั้นเราตายเพราะอดข้าวอดน้ำ บ่ได้ตายด้วยคมหอกคมดาบของผู้ใด ก่อนตายตั้งจิตเอาไว้ ผู้ข้าขอเกิดอยู่บ้านเมืองผาสุกในพระศาสนา ตายจากชาตินั้นมาเกิดอยู่เมืองลาว เกิดอยู่เวียงจันทร์ชาติหนึ่ง เกิดอยู่ท่าแขกคำม่วนอีกชาติหนึ่ง ชาติปัจจุบันเกิดอยู่โคกมน จากนี้ไปบ่ได้เกิดเป็นลูกผู้ใดอีกแล้ว ชาติสุดท้ายจบที่การเกิดเป็นลูกของพ่อใหม่แม่ป่าเท่านั้น กรรมที่เราเคยเป็นทหารพม่ามารุกรานเมืองไทย กรรมนี้จึงส่งผลให้เราได้รับทุกข์ภัยจากสงคราม เห็นกรรมเก่าของตนเองแต่ละชาติแล้วสังเวชใจ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ไม่มีผิด ชาติปิทุกขา เป็นบ่อกเกิดของทุกข์ทั้งมวล ถึงปานนั้น สัตว์โลกทั้งหลายยังยินดีในอุทธรของกิเลส สัตว์โลกทั้งหลายจึงถูกแม่กิเลสไวเปเอ้ล้ำให้นอนเนื่อง จิตผู้ตื่นในธรรมแล้วถึงจะรู้ว่ากิเลสนี้คือแม่เนรคุณธรรม องค์ท่านหลวงปู่ชอบ พอแยกกับบักบั้งเราก็เริ่มหลงป่า หลงป่า3 วัน 3 คืน บ่ได้ฉันข้าว คืน3ฝนตกเกือบทั้งคืน หนาวกะหนาว นั่งสั่นงกงกเป็นลูกนกอยู่ทั้งคืน วันที่4เราเมื่อยหลาย แบกบาตรพายกลดบ่ไหว บ่นในใจตนเองว่า เทวดาผู้รักษาศาสนา บ่เห็นใจลูกศิษย์พระตถาคตผู้ลำบากบ้างหรือ อาตมาหลงป่ามาหลายมื้อแล้วลำบากหลาย ถ้าผู้ข้าเป็นคนบาปหยาบหนา ก็ขอให้ตายอยู่ในป่าแห่งนี้เสีย เพื่อให้สมกับบาปกรรมของตนเองที่ได้กระทำมา ถ้าหากผู้ข้ามีบุญวาสนาที่จะสืบศาสนา ก็ขอให้ผู้ข้าหาทางออกจากป่าเขาแห่งนี้ ไปได้ด้วยอำนาจบุญบารมีที่ผู้ข้าบำเพ็ญมา องค์ท่านจึงกำหนดพิจารณาหาเหตุของกรรมที่ทำให้ตนเองต้องมาหลงป่า ท่านบอก มีชาติหนึ่งเราเอาลูกแมวไปปล่อยป่า เพราะรังเกียจมัน ลูกแมวตัวนี้อดข้าวปลาอาหารอยู่ในป่าหลายวัน จึงมีคนใจดีมาพบเอาไปเลี้ยง กรรมนี้จึงมาสนองเราในชาติปัจจุบัน เป็นเหตุให้ตนเองหลงป่าอดอาหาร ขนาดเชี่ยวชาญชำนาญป่าอย่างเรายังหลงทางเพราะกรรมของตนเอง ให้จำไว้ บุญบาปแม้เพียงเล็กน้อยประมาทไม่ได้ กรรมเมื่อตามมาถึงแล้วมันแสดงผลทันที ช้าหรือเร็ว ทุกคนต้องได้รับผลของกรรมนั้น ไม่มีใครปัดเคราะห์สะเดาะกรรมให้กันได้ คนเราถ้าเห็นกรรมเก่าของตนเอง เหมือนดูหนัง ดูละคร มันจะบอกกล้าทำบาปใหม่ ให้เผาผลาญใจของตนเองหรอก เพราะพ่อแม่กิเลสปิดจิตบังใจเอาไว้ พวกลูกกำพร้าธรรม มันถึงบอกฮู้ความจริงของบาปบุญคุณโทษ